สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาถึงช่วงของการรีวิวกระเป๋านะคะ วันนี้มาในรุ่นของนี่เลย Gucci Bloom Gucci Bloom Mini นะคะ อ่ะ รุ่นนี้จะเป็น Collection Limited นะคะ ก็คือนางก็จะเป็นแบบทั่วไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าพิเศษก็คือว่านางจะมีแบบ สกรีนเป็นดอกอย่างเงี้ยนะคะ เป็นดอกไม้เนาะ ก็ มานางก็สะพายได้แบบนี้นะคะ cross body นะคะ ทำไมฉันเตี้ยจังเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ cross body แล้วก็ สะพายก็เอา คล้องมาแบบนี้นะคะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบคุณหนูนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบแบบลุยๆ ก็คือ cross body ไปเลยนะจ๊ะ โอเค ก็จะยาวประมาณนี้นะคะ โอเคนะ คือแบบ <laughs> ทุลักทุเลนิดนึง ก็แบบกล้องอาจจะไม่สะดวกนิดนึงนะคะ ก็เลย แล้วแบบนี้ละ <laughs> สไตล์ชาแนล นะ โอเค มาดูว่า ขนาดของนางเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันให้ดู อ่ะ ขนาดของนางนะคะ ก็ เดี๋ยวหาสายวัดนิดนึง นี่นะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่นะคะ 16 17 นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ สำหรับมุมนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 21 ครึ่งวะเกือบ22 นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ มาดูว่านางใส่อะไรได้บ้าง อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่านางใส่อะไรได้บ้างนะคะ เห็นนางแบบนี้ นางจุอะไรได้บ้างนะคะ ก็เปิดมาเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค กระเป๋าใบยาวไม่ได้นะจ๊ะ ส่วนกระเป๋าใบสั้น ก็ ตึ๊ด เอาแนวนี้ดิ กระเป๋าใบสั้นใส่ได้นะคะ ใส่โทรศัพท์ อุ๊ปส์ ร่วง ใส่ลิปสติก ใส่ได้อยู่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่โทรศัพท์ ใส่ลิปสติก กระเป๋าใบสั้นนะคะ ได้อยู่ ก็ปิดได้ไหม โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ นางเก๋ไก๋มากเลยนะบอกเลย นะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือ กุชชี่เดี๋ยวขึ้นชื่อรุ่นนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นรุ่น limited นะคะ ตอนนี้ในช็อปก็ไม่มีขายแล้วเนาะ ก็คือ บางคนจะชอบแบบสะสมคอลเลกชันแบบ limited นะคะ ก็คือแบบ นางก็จะสวยๆเก๋ๆอย่างเงี้ยสะพายแบบ ส่วนมากก็จะสะพายแบบนี้จะดูคุณหนูลุคคุณหนูนิดนึงนะคะ ก็บางคนก็ cross body แล้วแต่สะดวกเนาะ ก็วันนี้ก็เป็นรีวิวกระเป๋ากุชชี่นะคะสำหรับใครที่แบบ เฮ้ยแบบมันก็จะมีหลายรุ่นนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามีรุ่นไหนบ้างที่เขาขายมีสีอะไรบ้างส่วนมาก สีตรงเนี้ยก็จะเป็น มันเป็นเหมือนกันหมด แต่ส่วนมากก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เปลี่ยนตรงนี้ก็จะมีแบบสีดำมั่งสีแบบ สีคล้ายๆแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวขึ้นรูปดีกว่าสะดวกกว่านะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบดูแบบรีวิวกระเป๋าในการตัดสินใจในการซื้อในการช็อปว่าจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ ก็ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะมารุ่นไหนโดนใจรุ่นไหนก็ติดตามไว้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ ใครที่ดูอยู่ใน YouTube ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย